สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มืดครึ้มเนาะเมื่อวานนี่ก็ฝนตกลิ้นเบิดมื้อเนาะสาวเข่งก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเด้อ มื้อนี้สาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงจังหันเนาะพี่น้องหรือว่าลงวัดนั่นแหละเนาะคุ้มสาวเข่งก็ถือจังหันตั้งแต่วันพฤหัสพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าสาวเข่งก็หากสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นของที่เฮาเอาลงจังหันเนาะพี่น้องปิ้งปลาทูเนาะสองตัว เดี๋ยวเฮาก็ลงไปวัดกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็สิพาชมบรรยากาศทางลงไปวัดให้เนาะพี่น้องหลังจากที่ฝนตกลินเมื่อวานนี่แหละก็คืนนี้ก็ตกคือกันพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะสาวเข่งก็สิย่างออกจากเฮือนเลยเนาะพี่น้องกล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ บรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องหลังจากฝนตกเนาะ อากาศก็ครึ้มๆเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ฝนสิตกหรือบ่เนาะ ตกก็ตกบ่ได้แรงเนาะพี่น้องแบบว่ารินๆเนาะเมื่อวานเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวแดดนั่นแหละพี่น้อง คืนนี้ก็รินๆอยู่เมื่อคืนนี้เนาะแต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าสิแรงพี่น้อง ผู้ทางหน้าเพิ่นก็ย่างลงก่อนแล้วเนาะ พาชมบรรยากาศ เช็คเบิ่งก่อนพี่น้องยันว่าลืมติบข้าวเนาะ <laughs> ลงไปมื้อนั้นลืมติบข้าวได้ลบขึ้นมาเอาอีกพี่น้องเอ้ย ความบ่รอบคอบของเจ้าของเนาะ โอ้พื้นลาไผ เพื่อนสาวเก่งก็บ่ได้ไกลจากวัดปานใดดอกพี่น้อง ลงก็ส่วนหลายก็มีคุ้มสาวเข่งเนาะแล้วก็ บ่แม่นคุ้มบางคนเพิ่นก็ลงคือกันเนาะพี่น้อง ถือ คุ้ม คุ้มหนึ่งค่ำทิศหนึ่งเนาะพี่น้อง คุ้มละหนึ่งอาทิตย์เนาะ เวียนไปวนมาแหละเนาะ มีอยู่ สามคุ้มพี่น้องสองทิศจั่งได้ค่ำเทื่อหนึ่งเนาะ คุ้มเหนือคุ้มกลางแล้วก็คุ้มใต้พี่น้อง สาวเข่งก็ถือคุ้มกลางเนาะ อันนี้เป็นหนอง บ้านสาวเข่งเอิ้นหนองกุ้งเนาะพี่น้องเวลามีงานมีการก็ เอาปูเอาปลานี่แหละขึ้นไปกินอยู่ในวัดเนาะพี่น้องแบบว่างานบุญงานหยังหั้นนะ เวลาแบบคนลงไปเฮ็ดวัดเฮ็ดหยังนี่แหละ <laughs> ฮะ <laughs> เฮ็ดหยังอะนะ ชมวิวบ่ <laughs> ตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้อง คนก็ลงหลายเนาะ ส่วนหลายเพิ่นก็สิฝากลงเนาะพี่น้อง บางคนบ่ได้ลงเพิ่นก็ฝากของกินฝากติบข้าวเนาะ โอ้อันนี้ก็สิเป็นเสาเฮือนครัวเนาะพี่น้องเฮือนครัวอยู่ในวัดนี่แหละเนาะ ฮอดวัดแล้วจ้า นี่ เสาใหญ่เสาใหม่อย่างเดะนี่เนาะ เพิ่นก็ได้เทพื้นแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง กล้องต้องสั่นแท้ๆเลยนี่ เก็บบรรยากาศภายในวัดเนาะพี่น้อง กุฏิหลังใหม่ก็อืม เพิ่นปูกะโลแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดวัดแล้ว ตอนนี้เราก็ฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็เป็นยายสับปูนาเนาะ
อืม เออ
สบายดีนะเด้อ
สบายดีเด้อเออ
อืมคนในวัดก็หลายอยู่เนาะพี่น้องฮะ แห่งไหน แห่งไหน ฮอดแล้ว เอาสินั่งทางหลังพี่น้อง ภายในวัดเนาะพี่น้อง
ไผ่ลง
บรรยากาศอยู่วัดเนาะพี่น้อง
เพื่อน
ก็อากาศครึ้มดีเนาะพี่น้องมื้อนี้คันเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ คือสิบ่ร้อนดอกเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ใส่ข้าวบูชาเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิได้เอาของกินใส่พาข้าวหั้นแหละเนาะ บาตรก็มีสองบาตรเพราะว่ามี ยาคูเนาะพี่น้องแล้วก็จั่วเนาะองค์หนึ่งเนาะ
สามคำ คนที่ใช่บอกพริกตรงนี้เนาะระบบ สามคำครับ
ตอนนี้สาวเข่งก็สิได้ใส่ข้าวบูชาเนาะพี่น้อง
อันนี้จานนะ มาให้ชอบ อืม โอ้ บ้าโตพยายามไม่ว่าวได้หลายเนาะ
อันนี้เพิ่นก็สิแต่งพาข้าวเนาะพี่น้อง
ขายนะ ขายหกพันไปบ่ขาย ชื่อถ้วยห้าพัน ชื่อถ้วยห้าพันสามถ้วย
เพิ่นก็ได้แบ่งหั้นแหละเนาะ
อ้าวขายเป็นถ้วย แล้วก็กินก็บ่ดีบ่ถ้ากับมันอยากเนาะ ไปจักน้ำมัน พักอันแค่สิส่ง
ครับที่แม่โอ้ โอ้ยเบิ่งหน้าเข้าคันเข้าบุษา
พักเมืองสวรรค์ของผม นั่นค่ะ สะปองสวรรค์
คนก็สิบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นคุ้มหั้นนะบ่แม่นวันศีลเนาะ
จบไปหมดหมอ
สบายดีท่านผู้ชม
อันนี้ก็ แม่ใหญ่สาวปิงเนาะพี่น้อง
เอ
เพิ่นก็ลงคือกันเพราะว่าคุ้มเดียวกันเนาะ
อลงจังหัน
ลงจังหัน
โดย
<laughs>
อ้าวสบายดี
อ่า ถึกคุ้มเดียวกันเนาะพี่น้อง
นะเอาบ่วงมันเลยดี
บุ
บ่วงเลยนะปะบุ ถ้วยถ้วย
ปาดโทษได้มากอันนั้นใหญ่ลีเนาะ
คนก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องก็
เออ
บ่รู้ว่าสิยังมีเพิ่มหรือบ่เนาะก็ต้องท่าเบิ่งอีกจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นก็หากะทั่งโปงแล้วเราก็ลงมาเลยเนาะพี่น้อง อืม
แบบว่ามันคือละล่าอะไร
ช่วยกูเอาออกนะ
บาท เจ้าเหรอ
อืม อ้าวมันคือดิ
ถ้วยว่ะ ไปบาทติฮะ
ช่วยกู
แน่
ช่วยมันคือ
ตอนนี้เพิ่นก็ได้เอาผ้าเข่าเข้าไปแล้วเนาะพี่น้อง เอาผ้าเข่าเข้าไปแล้วแล้วก็ สิใส่บาตรเลยเนาะเพราะว่าบ่ได้หับศีลอิหยังเนาะพี่น้องบ่ได้หับศีลหับพรอิหยังเนาะ เอาผ้าเข่าแล้วก็ใส่บาตรแล้วเพิ่นจังให้พรเนาะพี่น้อง
ตาเลีย
จังไหว้พระหับศีลเนาะ เพิ่นก็สิเริ่มเข้าไปใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้องบาดนี้
บ้านนี่เห็นบ้านนี่จะไปไปไปถึงสามตัวสี่ตัว
ข้างหน้าเขาหวานข้าวหวาน ได้หลาย ไปแต่
ใช้บาทก่อน อะไรเนี่ย
คนก็บ่หลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่ได้ลงเพิ่นฝากมาเนาะแบบฝากลงมานะพี่น้อง มาเด้อมาเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องลงจังหันนำเสาเข่งเนาะ เพิ่นกำลังใส่บาตรอยู่เนาะใส่บาตรแล้วแล้วก็ไหว้พระหับศีลเนาะพี่น้องแล้วก็
เอา เขาออก
เดี๋ยวเสาเข่งก็สิเข้าไปใส่เนาะ
โอ้ย มันคือขับบอก นอก
ใช่นะ
ยังเขาเบิก ในเขาเลยเขายก
เชื่อนี้
เอาเลยโลก
มา
เราต้องมีชื่อ ในการเขาที่เบิก
นครจะเป็นที่ว่าหวาน
เป็น
ปะกาปฏิทิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสัพพะจันสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจัง อาปจายโนจัตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อาคาสิเมอาคาสิเมญาติมิตาสัพพะจเมเปตานังสัตตินัง สาลังนาหิจุญญังวัตุโกวานาวัญญาปาติเทวนานาตังเปตานานา เอวัง ญาตโยอยัญจะโคทักขินาดินนาสังฆังยิสุปฏิเกตาติกาลตังอิตายาสตานาโต ปฏิโสยอุลาลาปารัญจภิกขุ ปุญญาปาตุตังอานาปะกามินติสุขปัตตาจานิสุขปายาปัตตาจานิปายาโสกปัตตาจานิโสกาโอตุสัพเพ
มันเหี่ย
เอตาวตาจารัมมิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุ
ไปอยู่เรื่อยบ่ไปเมื่อไปแล้วเมื่อพูดเลยบ่ มาฮอดแต่น่าสิมาอยู่ที่ตัด เออ
ตอนนี้เนาะพี่น้องเสาเข่งก็ได้ขึ้นแต่วัดแล้วเนาะเบิ่งผม คือผมบ่หวีบ่พี่น้องเสาเข่งหวีเลยเด้อแต่ว่ามัดและยางมันไหลเนาะพี่น้อง เสาเข่งก็สิย่างขึ้นฝนก็หยิบๆอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้คือสิลิ้นเบิดมืออีกเนาะมื้อนี้ก็ได้อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ออกมาวิทย์วัด คือผมบ่หวีเลยเนาะพี่น้องหวีเลยเด้อ บอกเนาะเผื่อว่า จะได้ เอฟ ซี สิทวงว่าเออเสาเข่งบ่หวีผมเนาะหวีเด้อพี่น้องแต่ว่ายางมันมัดลงมาแบบนี้เนาะ ดู อากาศวันนี้เนาะพี่น้องโอ้ ดีหลายเนาะ คนหยิบหยิบมาอีกแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพาพ่อแม่พี่น้องลงมาจังหันลงวัดนี่แหละเนาะพี่น้องนำกันเด้อ เอาบุญนำกันเนาะ เอากันย่างมาฮอดหนองแล้วเนาะพี่น้องก็สิ สิฮอดเฮือนแล้วแหละ ไปเรื่อยๆเนาะ วัดก็บ่ได้ไกลเนาะพี่น้อง เสาเข่งก็ ใส่บาตรใส่บาตรหยาดน้ำแล้วแล้วเสาเข่งก็ขึ้นมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ยาคูเพิ่นก็สั่นข้าวอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็พบพ้อกันอยู่เฮือนพู้นเด้อพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องเสาเข่งก็ได้ขึ้นมาฮอดเฮือนเลยเนาะก็โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้เสาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เสาเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไปในเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ สบายดี